ไม่เผ็ดนี่แหละ
อ่าขอโทษด้วยพี่น้อง
<laughs> อย่าชม
คิดว่าน้ำ
กินกิน
อันนี้กับพริกคือกันพี่น้อง
เอาเลย
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจุคูสิคนเริ่มมื้อนี้กับมาพบกับเฮาคือเก่าเนาะช่องกินไปแซ่บไปใน channel พี่น้องมากับพ่อครัว แนะนำตัว
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เพิ่มเติมคือ
มื้อนี้เพิ่มเติมคือเมนู มีนกกระทาเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะบ่ได้ทำเองพี่น้องซื้อเข้ามานี่
อันนี้ทำเอง
นี่ทำเองนกกระทากับตำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ
ตำขนมจีนเลยพี่น้อง
เออข้าวปุ้นขนมจีนเนี่ยอันเดียวกันนั่นแหละ เอาว่าลายไปกินแล้วพี่น้อง
อืมอย่าสิว่าไก่น้อยเลย
<laughs>
นกกระทาเลยพี่น้องมันแต่รูปร่างมันคือไก่น้อยเนาะ
โตเลยพี่น้อง
เดี๋ยวฉีนกให้มึงกัน
จัดมาห้าหกโตพี่น้องเอ้ยกินหมดบ่หูได้ บ่หมดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็น้ำจิ้มพี่น้องมักน้ำจิ้ม
อืม จิ้ม จิ้มรสเด็ด
ข้าวเหนียวก็มีพี่น้องแต่บ่นิ่นปานใดได้ข้าวเหนียวมื้อนี้นะก็เอามาพอเป็นวิธีแหละ อยากจะกินนะเปิดยัง
อืม ผักอะไรพี่น้อง
ข้าวเหนียวก็บ่ได้หลายพี่น้อง
นี่พี่น้อง
อืมมันหวาน
เดี๋ยว
อืม เอาน้ำจิ้มออก
อืม
ข้าวปุ้นกับเส้นบางใหญ่เลยพี่น้อง
เข้ากันเลยไหม
เผ็ดขึ้นใจเลย
อืม ผักนี่พี่น้อง จุ่มเย็นไง
เข้ากันอยู่กับนงเอา
อืม
โอ้โหเฮ็ดเผ็ดขนาด
จะไปเพชรยังไง อืมผัก ผักขนาดพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้ม
คักรีบพี่น้องนกกระทา
พักน้องก่อน
โอ้ สุดยอดเลยเผ็ด
เผ็ดขนาดเลยวะ เผ็ดต้องเผ็ดเปรี้ยว
ผักเราก็มีแค่ผักกาดมันนี่พี่น้อง มีผักอย่างเดียว อืมกลัว สุดยอดเลย
ไม่ได้ใจใช้มือเลย
มันก็ นกตัวนี้พี่น้อง เจอตัวที่สอง
เผ็ด
ใช้มือเลยพี่น้องวันใจ
อืม เอาเผ็ดแห้งเลยพี่น้อง
โอ้ไม่ได้ยินยังเลยพี่น้องตอนนี้บึ้งเลย
ชมปูลูกปก
อืม แซ่บพี่น้อง
ไปหน่อย
นกกระทาแซ่บนะ มันมัน แซ่บกว่าไก่พี่น้อง
มันจะคือไก่น้อยพี่น้องเอ้ยแบบนั้นนะ เป็นหน้าก็ไม่ เผ็ดแห้ง เอามาพริกกะลูกกะโลอยู่พี่น้องนะ
บัว
ตั้งให้ทั้งหัว
แซ่บ
ตากล้องเขาก็หัวอยู่พี่น้อง
โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย
เห็ดนเทวดา
ผมอยากกินน้ำพี่น้องเผ็ด
เม็ดแล้วพี่น้องมันเผ็ดนะ
โอ้ย ตัดตาใจพุ่งพังมันมั้ง
ขออนุญาตใจมือก็ ลง อังแบบเผ็ดดังอยากโหพี่น้องอ่ะ ยังโหแห้งเผ็ด
ป่ามันจะทาลิปิแล้วมัน อืม
อ่าเผ็ดอะไรเด้อพี่น้องอ่ะ
อนุญาตได้พี่น้องนกหมูมดได้พี่น้องวะ มาหกตัวหมูมด หมดไปห้าตัวครึ่งพี่น้องเว้ย
มัดพี่น้องเอ้ยตามหมด เออมะเขือเทศมะนาว
หมดละเหลือแต่พริกพี่น้องไว้ดูดิพริกอ่ะ เครื่อง ไม้เพชรนี่แหละ
อ่าขอโทษด้วยพี่น้อง
อย่าชน
คิดว่าน้ำ
กินกิน
อันนี้กับพริกคือกันพี่น้องน้ำนี่พี่ขออนุญาตกินน้ำก่อน
แกเป็ด
เฮ็ดพี่น้องอ่ะ
เอาลาพี่ลาน้อง
ลาไปแล้วน้องคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะพี่น้องพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันไหม
คลิป คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเอาเด็ดให้ใหม่ๆ
มาพอโคเฮาสิเฮ็ดหยังให้กินก็อย่าลืมกดติดตามพี่น้อง
เออ ติดตามเราตลอดไปนะพี่น้องเนาะติดตามจับมือกันแน่นๆเลยพี่น้องเด้อ
อืม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เด้อแล้วก็คอมเมนต์นั่นนี่เป็นกำลังใจให้ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆอ่าสวัสดีสบายดีพี่น้องนะ
ที่คอมเมนต์ที่ยังเข้ามา ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ